อันเนี้ยสวยงามจากใหญ่
น้ำกินยัง
มาแต่เสาเรียน
เออ
สวัสดีทุกคน สวัสดีตอนเช้า อะไรวะ อะไรได้ยินนี่ มีส้มนะน้ำ สวัสดีค่ะทุกคน ห่อเหี่ยว สวัสดีแบบห่อเหี่ยว โอ้ย เหมือนเน็ตไม่ดีเลยอ่ะ อืม ไกลเกิน สวัสดีทุกคนเนาะที่เข้ามาดู ตอนนี้อยู่ไหนทำอะไรกันบ้างคะ ตอนนี้เรากำลังดู นี่ พระพักพระแม่กาลี ว่าจะหาเข้าบ้านอีก
ปลาไหล
มีปางทักษิณา เอา เขาบอกบูชาพระแม่กาลี บาง มีข้อห้ามของบางวัดไม่ให้จ้องพระเนตร โดยตรงเพราะพลังท่านแรง เอ๊ะ จริงเหรอ เราจ้องก็ไม่ไม่เป็นไรนะ บางคนไปจ้องแล้วเป็นลม เป็นลมเพราะว่าเราประบัติประพฤติตัวไม่ดีหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้นะ แล้วคนปกติก็ไม่น่าเป็นไรนะ พูดถึงอะ บางคนจ้องแล้วเป็นลม
นี่แหวน สาว
อยากไปอินเดียทุกคน ใครมีประสบการณ์ไปอินเดียบอกบ้างนะ ทำพาสปอร์ตไว้ละว่าจะไปอินเดียใต้ ไม่รู้จะได้ไปเปล่าปีนี้ อันนี้ระหว่างรอทำงานนะคะทุกคน งานน่าจะมาประมาณ สิบโมงหรือสิบโมงครึ่ง ตอนนี้เราก็เลยนั่งดูอะไรไปก่อน เรากำลังอ่าน อย่างละเอียดนะ ในการบูชาพระแม่กาลี อันนี้ศรัทธาโดยตรงนะ คือเริ่ม เริ่มจากบูชาพระพิฆเนศก่อน แล้วก็ พระแม่อุมา พระขันธกุมาร บูชาทุกอย่างอะ บูชาทุกอย่างที่มันจิตศรัทธาเนาะ แต่เป็นคนศาสนาพุทธนะคะทุกคน บูชาเทพก็ไม่ได้ผิดอะไร เสริมด้วย เพราะบางทีเราไหว้พระไหว้เจ้าผลบุญอะ คือบารมีน้อยเนาะ ยังไม่ถึงอะ มันต้องอาศัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เรียกมูเตลูอะช่วย ใครบูชาเทพแบบไหนมีของดีอะไรบอกกันบ้างนะคะทุกคน เรามาสายบูชาเผื่อจะได้บูชาบ้าง แต่อยู่ในกรอบของของธรรมนะ
ฮัลโหลครับ ครับ
พระแม่อินเดีย อืม
โอเค ได้ครับ ที่มันแต่งแต่งสองได้ครับ ครับครับ
เขาบอกว่าไม่ว่าเราบูชาเทพไหน เราจะมีเทพองค์นั้นอยู่กับกับเรา น่าจะจริง การบูชา การบูชา ด้านนี้พี่ ด้านนี้ ด้านนี้หัน ไม่ว่าเราบูชาเทพไหน เราจะมีเทพองค์นั้นมาอยู่กับเรา การบูชาที่เอาปาฏิหาริย์ของเทพ การ บูชาพระเป็นเจ้าองค์ใดควรเกิดจากความศรัทธา อะไรอ่ะ ขยะ เอาถุงไปเพิ่ม กินข้าวกันยังทุกคน วันนี้เรากินเจนะ กินข้าวกับกระบอก กระบอกเป็นของ ของจังหวัดตราดอ่ะ กระบอกที่เขาเอา เอากระบอกมาป่นกับถั่ว แล้วก็ใส่น้ำตาล แล้วก็ผ่านกรรมวิธีแบบไหนไม่รู้เนาะ แล้วเราก็เอาไป หมกกับข้าวร้อนๆ ก็อร่อยดีเหมือนกัน แปลกๆดี กินได้มีถั่วมันออกมันๆหวานๆนิดนึง เค็มนิดนึง แต่ว่า เราเอามากินเนี่ย ตอนนี้คือมัน แข็งไปแล้ว มันต้องกินกับข้าวร้อนๆ เลยกินได้นิดเดียว ใครมีอาหารเจอะไรดีๆแนะนำกันบ้างนะแถวเนี้ย แถวหลักสี่ กินอะไรอ่ะ ส้มไม่กินส้ม พี่โสไม่กินส้มอ่ะ อร่อยนะ หวานเลยแหละ
มาแล้วล่ะ
หวาน อันนี้ส้มหวานนะ ส้มนี่หวานมาก ทุกคนไม่รู้ส้มอะไร หวานไหมพี่เจรีหวานไหม
ไม่ใช่
หวาน อันนี้ก็ได้นะเนี่ย
อืม
ใหญ่กว่าอีก
ได้ได้
จีน
ไม่ใช่ ไม่ใช่ส้ม ใช่หรอ
อ้าวชงกาแฟแล้วก็ลืมกิน
เอ้ย ส้มค่ะทุกคน ชวนเขากินไปทั่วเลย หาเพื่อนคุย
บอกส่งมาดิ ชวนกินส่งมาเลย
ส่งให้ใครอ่ะ
นั่นไงนี่แหละ
อันนี้ส้มซื้อมา มาไหว้พระพิฆเนศไหว้ อันนี้โลละห้าสิบนะ บางทีก็สี่สิบ บางทีก็หกสิบห้า แต่ที่อื่นแพงนะศูนย์ราชการที่ศูนย์เนี่ยโลร้อยเนี่ย อันเนี้ยร้อยร้อยกว่านะทุกคน ที่เราซื้อตลาดนัดแสงจันทร์ตลาดนัดแถวบ้านถูกมากเนี่ยโลห้าสิบบาท ถ้าตลาดบางใหญ่โลละเจ็ดแปดสิบ บางอันก็ร้อยหนึ่งร้อยแพงจังวะมันจะได้กี่ลูกอะใช่ไหม เนี่ยเมื่อวานหนูซื้อไว้สามโล อันเนี้ยโลละห้าสิบซื้อไปสามโลก็ร้อยห้าสิบบาท ซื้อไว้ไหว้ทุกวันไหว้จะวันนี้วันพระไงไหว้เจ้าที่ด้วยไหว้เจ้าที่ไปสี่ลูก ว่าอะไร ใครมีเลขเด็ดบอกกันมั่งนะทุกคนเหมือนพี่หนุ่มอ่ะชอบขอเลขเด็ดคนดู เรายังไม่มีตอนเนี้ย อาจารย์อะไรวะเข้าไปดูไลฟ์สดแล้วเขาบอกราศีแรงสุดตอนนี้คือมีสามราศีนะมันมันแล้วแต่อาจารย์นะ ที่เขาเกี่ยวกับดวงดาวเขาบอกราศีเมษราศีกุมราศีมีนแต่เขาให้คะแนนราศีเมษ และตรงราศีเมษมีเลขอะไรวะมีเลขห้าเลขหนึ่งเลขหก ส่วนราศี กุมนะมีเลขอะไรป่ะมีเลขเจ็ดเลขสองเลขเก้าแต่ต้องแบบ ไม่รู้ว่ะมันเคยออกของราศีกุมตรงๆเลยนะ เลขสามตัวเนี่ย แต่คุยเรื่องเลข <laughs> ยังไม่มีเลขเนาะ สิบเอ็ดนาทีแล้วทุกคนเราไปก่อนนะเดี๋ยวเจอกันไลน์หน้าขอบคุณที่ยังอยู่เป็นเพื่อนกันขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ